ขอบสนาม Top 10 วันนี้ขอเสนอตอน 10 ดีลดีเด่นประจำซีซั่น 2015 ถึง 2016 อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจ ปุ่มไลค์แบบใหม่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ ดิวแรกฮาเวียร์ เฮอร์นันเดสจากแมนยูสู่เลเวอร์คูเซ่นด้วยค่าตัว 7.3 ล้านปอนด์ต้องบอกว่านี่ต่างเป็นดิวที่แฟนแมนยูต่างร้องเช็ดลู่ลุงกันมึงคิดอะไรมากที่สุดในบรรดาทุกดิวซึ่งหลังจากที่ถั่วน้อยซัดจุดโทษพลาดสร้างความเสี่ยงให้ลุงกันจนท่านต้องบอกถั่วน้อยว่าเอ็งอยู่ก็อยู่ต่อได้แต่ข้าไม่รับรองตัวจริงให้ซึ่งนั่นทำให้เจ้าถั่วน้อยต้องเก็บกระเป๋าย้ายข้าวของไปเตะบอลที่เยอรมันและนั่นทำให้หลุยฟานกันต้องกุมขมับเพราะหลังจากเจ้าถั่วน้อยย้ายไปเลเวอร์ก็ยิงกระจุยกระจายจนเจ้าตัวมีผลงานยิงประตูมากกว่ากองหน้าแมนยูทุกคนด้วยผลงาน 17 เม็ดเบ็ดเสร็จพาต้นสังกัดไปเล่น UCL ได้อีกนับว่าเป็นดิวที่โคตรคุ้มแสนคุ้มจริงๆดิวที่ 2 เควินเดอบรอยจากวอล์ฟบวกสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 55 ล้านปอนด์นี่คือหนึ่งในดิวที่มีราคาแพงที่สุดบนลีกฟุตบอลที่มีคนดูมากที่สุดซึ่งหลังจากที่หนูน้อยหน้าตาเศร้าสร้อยหมอยสีน้ำตาลย้ายมาเล่นให้กับเรือใบแล้วนั้นต้องบอกได้เลยว่าคุ้มค่าราคาเศรษฐีซื้อเพราะยามใดก็ตามที่เรือใบมีหนูน้อยคนนี้ลงไปรบให้เรือใบจะกลายเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพแนวรุกอันโคตรน่ากลัวแต่หลังจากที่แกเจ็บปุ๊บฟอร์มเรือใบก็รูดกลาวจากลุ้นแชมป์กลายเป็นลุ้นไปยุโรปซึ่งผลงานปีแรกก็เด่นจนช่วยให้แมนซิตี้ไปถึงรอบตัดเชือกยูฟ่าได้เป็นครั้งแรกพร้อมสถิติอันสวยหรูคือจ่ายบอลสำเร็จ 78% ซัด 7 เม็ดแอสซิสต์อีก 9 ครั้ง ดิวที่ 3 ฮาเต็มเบนอาฟาจากนิวคาสเซิลสู่นีซโดยไม่มีค่าตัวดิวนี้ยืดเยื้อมานานตั้งแต่ช่วงหน้าหนาวปี 2014 ลากยาวมาถึงซัมเมอร์ปี 2015 โดยพี่เบนอาฟามาถึงปุ๊บก็ตอบแทนแฟนๆด้วยความดีงามพระราม 7 สร้างผลงานสวยหรูพานีซบุกยุโรปได้สำเร็จในซีซั่นหน้าและด้วยผลงานซัด 17 ประตูแอสซิสต์ให้เพื่อนอีก 6 ครั้งทำให้พี่เบนอาฟามีชื่อเข้าชิงนักเตะยอดเยี่ยมของลีกเอิงในปีนี้และเป็นที่แน่นอนแล้วว่าปีหน้าพี่แกคงไม่ได้อยู่ที่เดิมเป็นแน่แต่1ปีที่ผ่านมาพูดคำเดียวว่านีสโคตรคุ้มค่าครับ ดิวที่ 4 อังเคลดิมาเรียจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสู่ปารีสแซงต์แชร์แมงด้วยค่าตัว 46 ล้านปอนด์จากนักเตะราคาโคตรแพงที่แฟนๆขับไล่สายส่งเนื่องจากทำผลงานได้ห่วยแตกแต่คำสาปแช่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นพลังให้นักเตะอย่างพี่เรียนั้นสร้างผลงานอันสุดยอดกล้วยทอด 2 ถุงได้ที่ฝรั่งเศสเมื่อพี่แกประสานงานกับแนวรุกรุ่นพี่อย่างคาวานี่และพี่ตั้นได้รู้ใจดังโผล่ออกมาจากช่องคลอดเดียวกันด้วยผลงาน 10 เม็ดแอสซิสต์ 19 ครั้งส่งให้ปารีสพุ่งสู่แชมป์ได้เร็วที่สุดพร้อมกวาดทุกแชมป์ในประเทศไปครองได้แบบยิ่งใหญ่ไม่มีใครเทียบเคียงได้ ดีลที่ 5 ปีเตอร์เช็คจากเชลซีสู่อาร์เซนอลด้วยค่าตัว 10 ล้านปอนด์หนึ่งในดีลที่ดีที่สุดของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลในปีนี้โดยตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นตำแหน่งที่อาร์เซนอลยังไม่สามารถหาตัวตายตัวแทนได้มาแล้วกว่า 10 ปีเต็มๆแต่การมาถึงของปีเตอร์เช็คนับว่าเป็นการเสริมที่ถูกจุดเหลือหลายเพราะด้วยผลงานโคตรเซฟตลอดปีไม่มีฟอร์มตกส่งผลให้อาร์เซนอลจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์และส่วนตัวพี่เช็คนั้นเหนียวจนได้รับรางวัลถุงมือทองคำด้วยผลงานความเหนียวระดับเซฟ 2.5 ต่อเกมและเก็บคลีนชีทได้ไปกว่า 16 นัด ดีลที่ 6 ดิมิทรี ปาเย่จากมาร์เซย์สู่เวสต์แฮมด้วยค่าตัว 11.5 ล้านปอนด์นักเตะยอดเยี่ยมประจำกรุงลอนดอนที่โผล่มาตัดหน้าทั้งโอซิลและแฮร์รี่เคนคว้ารางวัลไปได้แบบหล่อๆด้วยผลงานในลีกที่น่ายืนปรบมือให้ด้วยผลงานส่วนตัวคือ 12 ประตู 15 แอสซิสต์และเป็นส่วนสำคัญที่พาทีมขุนค้อนตบทีมใหญ่หน้าทิ่มจิ้มขี้จนมีโอกาสได้ชูหน้าชูตาในเวทียุโรปในรอบหลายๆปีซึ่งฟอร์มแบบนี้ในราคา 11 ล้านนับว่าคุ้มค่าสุดๆครับ ดีลที่ 7 โทบี้ อัลเดอร์ไวเรลจากแอตเลติโกมาดริดสู่ท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยค่าตัว 12 ล้านปอนด์หนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของทีมไก่เดือยทองในซีซั่นนี้ที่พวกเขาทวินหามาตั้งนานซึ่งกองหลังฝีเท้าดีอย่างโทบี้นั้นเป็นนักเตะประเภทอึดถึกทนลงบู๊ตลอด 90 นาทีทั้ง 38 แมตช์แถมเขี้ยวลากดินเป็นกำแพงหินของทีมส่งผลให้สเปอร์เป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในรอบนี้ด้วยผลงานส่วนตัวคือจ่ายบอลสำเร็จ 80% ซัด 4 ประตูและฟอร์มหรูเหล่านี้ทำให้ซีซั่นหน้าไก่เดือยทองจะได้ไปประลองฝีมือใน UCL ในรอบหลายปีนับว่าเป็นจิ๊กซอว์ที่ราคาไม่แพงแต่ฟอร์มแม่งแรงกว่าราคาจริงๆ ดีลที่ 8 เปาโล ดิบาล่าจากปาเลโมสู่ยูเวนตุสด้วยราคา 24 ล้านปอนด์ในทีแรกม้าลายยังหาฟอร์มเก่งไม่เจอหลายคนต่างผิดหวังในฟอร์มการเล่นของทุกคนรวมไปถึงนักเตะตัวใหม่อย่างดิบาล่าที่เหมือนลืมพาฟอร์มติดมาจากสโมสรเก่าแต่เมื่อเวลาผ่านไป 10 นัดปุ๊บดิบาล่าเหมือนจับจุดได้และเข้าขากับเพื่อนร่วมทีมจนฟอร์มทะลักจุดแตกยิงแหลกทุกทีมเก็บชัยชนะรวดสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นอยู่นานจนทะยานเข้าป้ายคว้าดับเบิลแชมป์ปิดซีซั่นไปอย่างสวยหรูด้วยผลงาน 19 เม็ดแอสซิสต์ 9 ครั้งยังไงก็คุ้มครับ ดีลที่ 9 อังโทนี่ มาซิยาลจากโมนาโกสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยค่าตัว 36 ล้านปอนด์มึงเป็นใครกันวะไอ้หนูนี่คือคำพูดที่เหล่าแฟนผีต่างตั้งคำถามเมื่อเห็นลุงฟานกันยืนชูเสื้อกับหนูน้อยที่ไร้ชื่อเสียงเรียงนามแถมอายุก็ไม่แรงยังจับใบดำใบแดงไม่ได้เลยด้วยซ้ำแต่เมื่อได้เห็นฟอร์มในสนามตั้งแต่นัดแรกที่เล่นซัดประตูใส่ทีมคู่อริตลอดกาลอย่างหงแดงได้ปุ๊บหลายคนก็หมดความสงสัยในฟอร์มของเจ้ามาซิยาวไปในทันทีโดยในซีซั่นนี้เขานับเป็นกำลังหลักที่พาแมนยูได้ชูถ้วย FA คัพพร้อมผลงานซัด 11 ประตูแอสซิสต์ช่วยเพื่อนไปอีก 4 ครั้ง ดีลที่ 10 เอ็นโกโลกองเต้จากกองสู่เลสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัว 7 ล้านปอนด์เทพนิยายเลสเตอร์ซิตี้อาจไม่มีทางเกิดขึ้นได้หากในปีที่ผ่านมานารีแกไม่ได้เซ็นสัญญานักเตะสัญชาติฝรั่งเศสคนนี้เข้ามา ซึ่งคู่หน้านับว่าโหดแล้ว มาเจอแดนกลางอย่างกองเต้ที่ขยันเหมือนมันเหนื่อยไม่เป็นเล่นได้ทั้งรุกรับขยันวิ่งตลอด 90 นาทีไม่มีหอบแดก ซึ่งด้วยผลงานความแข็งแกร่งระดับแย่งบอลคู่ต่อสู้ได้ทั้งหมด 125 ครั้งส่งบอลสำเร็จ 82% แอสซิสต์ 4 ครั้งพังได้ 1 ประตู นับเป็นนักเตะที่โคตรคุ้มค่าระดับที่ว่าอาจจะหาไม่ได้แบบนี้อีกแล้วก็ได้ในโลกใบนี้ แล้วคุณล่ะครับคิดว่าดีลไหนคุ้มสุดในปีนี้ เม้นกันมาเลย และนี่คือขอบสนาม Top 10 หากดูและชอบใจ อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะครับ สนับสนุนโดย เติมเงินตรงเข้าเกม Garena แบบโคตรง่ายด้วย AirPlay พร้อมสิทธิโบนัสมากมายโหลดกันได้ที่ App Store และ Play Store และกลับมาพบกับขอบสนาม Top 10 ได้ทุกวันเวลา 11 โมงตอนหน้าจะเป็นอะไรโปรดกดไลค์ไว้นะครับ ผมจัดให้แน่
With the hard bass.